ที่เราได้พูดคุยเรื่องราวของสิทธิของบุตรนอกสมรสที่จะมีตามกฎหมายนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่ามีสิทธิในฐานะของผู้เป็นแม่นั้นแบบร้อเซแต่ว่าการที่จะ,เป,ะเป็นผู้รับสิทธิ์ของพ่อนั้นนะครับจะรับผิดรับสิทธิ์ได้เฉพาะในส่วนของทรัพย์มรดอกเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็จะยังมีปัญหาตามมามา,มากมายในความเป็น สิทธิของบุตรนอกสมรสนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทําความเข้าใจกันว่าเราสามารถจะทําให้บุตรนอกสมรสกลายเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้ชายได้อย่างไรนะครับโดยหลักแล้วจะมีอยู่4ประการที่จะทําให้บุตรนอกสมรสกลายเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายประการแรกก็คือพ่อกับแม่ไปจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายนะครับก็หมายความว่าเราก็จูงมือกันไปที่อําเภอแล้วครับหรือสํานักงานเทศบาล บอกต่อนายทะเบียนว่าเราประสงค์จะจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายซึ่งวิธีนี้จะทําให้ลูกนอกสมรสกลายเป็นลูกชอบกฎหมายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถรับสืบทอดสิทธิทต่างๆของผู้เป็นพ่อได้เต็มร้อยนะครับสองก็คือไปจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับวิธีนี้ก็ต้องไปที่อำเภอเหมือนกันครับไปจดทะเบียนต่อนายทะเบียนว่าลูกคนนี้เป็นลูกของเรา ซึ่งก็จะทำให้ผู้เป็นพ่อนั้นนะครับมีสิทธิ์ในตัวลูกเพียงอย่างเดียวเท่านั้นโดยที่พ่อไม่มีส่วนเกี่ยวพันกับแม่นะครับแต่สิทธิที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิทธิ์ในมรดกอย่างเดียวเช่นเดิมนะครับประการที่3อาจจะต้องมีการฟ้องร้องต่อศาลเพื่อขอให้พ่อนั้นเป็นบุตรรับรองว่าเด็กคนนี้เป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของตัวเอง วิธีนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเนื่องจากผู้เป็นพ่อเสียชีวิตไปก่อนกำหนดหรือแม่ไปร้องขอให้มารับผิดชอบบุตรแล้วไม่ยอมมารับรองนะครับก็ฟ้องร้องกันไปและประการสุดท้ายเป็นวิธีง่ายๆนะครับเรียกว่าการรับรองโดยพฤตินัยก็อย่างเช่นการให้ใช้นามสกุลการไปแจ้งเกิดการไปรับรองต่อบุคคลทั่วไปว่าเด็กคนนี้เป็นลูกนะครับ ซึ่งประการที่4นี้ก็จะทําให้มีสิทธ์แค่รับโมรโดกได้เท่านั้นสิทธทิอย่างอื่นไม่มีเช่นเดิมนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทําให้ลูกน้องสมรสเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ชายเป็นอย่างไรนะครับเราก็รับฟังไปครบถ้วแล้วแต่ผมก็ขออนุญาตแนะนําเช่นเดิมนะครับวิธีที่ดีที่สุดก็คือใช้วิธีแรกนะครับคือการจดทะเบียนกับแม่ของเด็ก ทําให้เรามีสิทธิในครอบครัวโดยชอบ100%เเซแล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆเลยแต่ก็ขออนุญาตาุตักเตือนคุณผู้ชายนะครับให้ระวังระมัดระวังการสมรูซ้อนนะครับจะมีปัญหาตามมาอีกมากมายขอบคุณครับ